สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ซีนนี้ทำ FC กรี๊ดพิธาแอฟโผล่ร่วมงานกาล่าพร้อมกัน ทำแฟนคลับฟิน ถูกจับตาความสัมพันธ์มาตลอดสำหรับคู่ของทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับนางเอกชื่อดังแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ถูกจิ้นและถูกจับคู่ลุ้นเป็นคู่จริงมาเรื่อยๆแม้ทั้งคู่จะเคยออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์กันไปแล้วว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน แต่ล่าสุดก็มีเรื่องให้แฟนๆได้กรี๊ดและแรงจิ้นกระเพื่อมขึ้นมาอีกครั้งเมื่อทั้งสองคนปรากฏตัวในงานเดียวกันวันนี้งานรอบกาล่าของละครเวทีอินเตอร์ Waterfall A New Musical อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ